สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์วันใหม่จ้า มาดูค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งบอนที่ปลูกไว้เทิงบ้านเนาะจ้ะ ปลูกไว้บนบ้านอยู่เทิงอยู่เทิงบ้านก็งามงามเนาะจ้ะ นี่เต้นเต้นใบใหญ่ไหมคะ นี่สวยไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ นี่อันนี้ปลูกไว้บนบ้านนะคะโอ้เป็นไงคะ งามบ่จ้ะใบใหญ่ใหญ่ ใบเพิ่นใหญ่ค่ะอีหลีเด้อค่ะ สวย ดูป๊าดใหญ่ใหญ่กว่าหน้าคนอีกเด้อค่ะ <laughs> ใหญ่กว่าหน้าคนเด้อจ้ะนี่ป๊าดตรงนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ พอดีอัน ไอ้นั่นถือเพิ่นเนาะค่ะเนี่ยตรงนี้บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ น้องบาดเจ็บเล็กน้อย พอดีไปโดน อัน ไม้นะคะโดนไม้เนาะนี่งามบ่พี่น้องป๊าดนะคะ สวยคัก <laughs> สวยคักใหญ่กว่าหน้าคนเนาะจ้ะป๊าดนะคะ เนี่ยอันนี้ปลูกไว้บนบ้านสวยๆเลยนะคะเนี่ย สวยไหมคะ มาดูต้นนี้ค่ะเต้นเต้น ต้นนี้เลย สวยมากนะคะ นี่ให้เบิ่งใบเลยค่ะ เบิ่งใบเขาค่ะ โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะเนี่ย สวยไหมคะ นี่ป๊าดเบิ่งใบเขาเนี่ยจะกัดสีเกือบทุกใบเลยด้วยจ้ะนี่ จะกัดสีเกือบทุกใบเลยนะ เนี่ยเห็นไหมคะ อู้ยสวยมาก ให้เบิ่งพี่น้องงามคักงามแน่ เบิ่งใบนี่ ดูใบนี้ค่ะ ดูใบนี้ ใบนี้น่ะสวยมากเลย นี่เห็นไหมคะ กัดสีเลยกัดสีได้ทุกใบเลย ออกสีกัดสีทุกใบสวยมาก ชึ้ง <laughs> เบิ่งนะคะ โอ้ยเบิ่งนะคะเนี่ยสวย นี่ งามบ่คะ งามไหมคะ หนูอยู่บนบ้านนะคะ ต้นนี้หนูอยู่บนบ้าน <laughs> ปลูกไว้พ่อได้เบิ่งเนาะจ้ะป๊าดเบิ่งนะคะ อันนี้ก็อยู่ทั้งบ้าน โอ้ยอันนี้ยิ่งสวย ดูดูดูใบนี้ดูใบนี้ เดี๋ยวให้ดูใบนี้นะคะ ดูใบนี้เลยป๊าด พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งใบนี้นะคะ เบิ่งดูใบนี้ได้เลยดู เบิ่งนะ พูดนะคะ เพิ่นกัดสี เพิ่นกัดสีได้งามคักอือ อาด <laughs> นี่จะใบงามๆนะคะอุ้ยนี่นี่อันนี้ยิ่งสวยนะคะนี่ตัวนี้ยิ่งสวยเลย นี่ ที่ <laughs> ปาดนะคะ ค่ะ อัน สงกรานต์หลังสงกรานต์เนาะค่ะหลังสงกรานต์อัน ผู้ที่ คอมเมนต์มาเนาะค่ะก็สิได้ ก็สิได้ไปถามขนส่งแล้วก็สิจัดส่งเนาะค่ะจัดส่งให้กับอ่าคนที่จองไว้เนาะค่ะคนที่จองอ่า อันนั้นไว้เนาะค่ะหลังสงกรานต์พุ่นล่ะค่ะอ้อมจั่งสิได้มาจัดอัน ให้จัดส่งให้เนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ทันได้ว่างเนาะค่ะ ให้หลังสงกรานต์ก่อนนะคะจะได้บอกว่าค่าส่งเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เพราะว่าก็มีหลายอย่างเนาะค่ะ ช่วงสงกรานต์นี่บ่ว่างเลยเนาะค่ะ เพราะว่าอ้อมก็ขายของนำเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นงานอดิเรกซื่อๆเนาะค่ะปลูกต้นไม้เดี๋ยวหลังสงกรานต์สิมาบอกเนาะค่ะว่าค่าขนส่งเท่าใดนะคะกระถางละเท่าใดผู้ใดสิเอาก็คือแบบ คืออันนั้นมีคนจองมามามาล่ะค่ะก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอา อ่านั่นบ่เนาะค่ะแต่ว่าหลังสงกรานต์ก็จั่งสิได้ คุยกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้อ้อมบ่ว่าง ถ้าว่างแล้วก็สิมาบอกว่าค่าขนส่ง อ่าจักบาทจักบาทนะคะเพราะว่าหยังที่จะอั่นบ่อยากบ่อยากลกออกจากอันกระถางมันน่ะแหมค่ะเพราะว่าอ้อมย้านมันตายอ้อมอ้อมว่าเอาแบบว่าส่งแบบตะกร้าเป็นฟอร์มกองามๆดีกว่านะคะไปฮอดก็ได้ชื่นได้ชมโลดบ่บ่ต้องมาแบบว่าเออเลี้ยงใหม่บ่ต้องมาแบบว่าไอ้ปลูกดินใหม่ซั่วเขาสิฟื้นได้เนาะค่ะซั่วเขาสิฟื้นได้ว่า เออการเดินทางก็บ่แม่นว่าใกล้เนาะค่ะเนาะบางคนก็อยู่ไกลจั่งซี้แหม ดึงออกอันเหลือแต่หัวก็อยู่โตนต้นไม้แหมจ้ะไปก็เอาไปเป็นแบบฟอร์มกองามๆไปแล้วก็ไปได้ไปได้ชมโลดนะคะ แบ่งความงามไปให้ชื่นให้ชมกันเนาะค่ะบ่บ่ได้อยากเอาอันขี้ร้ายๆไปให้ชมเนาะค่ะมันจะได้อ่ามีความรู้สึกที่ดีต่อกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อหน้าอ้อมจะมา อันนี้ใหม่นะคะสิพามาเบิ่งใหม่ว่าสิมีอ่าต้นใดงามอีกบ่จั่งซี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย